นี่คือเครื่องที่ใช้วัดใช่ไหมฮะผู้กำกับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเราเอาเจ้าหน้าที่มาด้วยเนี่ยแหละนะฮะเชิญเชิญนะฮะจะได้ทดสอบเวลาคุณผู้ชมคนที่ขับขี่
ครับ
Bigbike ทั้งหลาย คืออันนี้ทางด้านมอเตอร์ไซค์คันนี้ของใครฮะ
ครับทางนี้ครับ
ของผม
วันนี้ผมมีเจ้าหน้าที่ที่เขา
อ่าเชิญฮะเชิญเชิญเชิญทางนี้นะฮะ
เขาปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
อ่า อ่า
ร้อยตำรวจเอกยุทธรักษ์นะครับ
อ่า
นามสว่างเป็นเจ้าที่กองบังคับการตำรวจจราจรซึ่งดูแลเรื่อง
ครับ อืม
แผนกมลพิษและภาวะเลยครับ
อ๋อเวลาเจอมอเตอร์ไซค์เอาอย่างนี้ถามเลยนะฮะอ่าทางด้านตำรวจ ดูอะไรผิดไหมอ่ะอย่างนี้เห็น Bigbike ตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้อ่ะ ดูอะไรก่อนนะฮะสมมุติจะตั้งด่านตรวจตำรวจอ่ะดูอะไร
เสียงมาก่อน
อ๋อเสียงอ่ะไม่เป็นไรฮะเปิดเรียบร้อยแล้วฮะเสียงมาก่อน
อ่า อ่าถ้าเสียงเสียงมาก่อนครับ
เสียงมาก่อน
อ่าถ้าเสียงดังเนี่ย เราฟังก่อนว่าเสียงดังไหม
อ๋อเอาหูก่อน
อ่า อ่าหูว่าถ้ามันดัง
หูเอ่อ
ผิดปกติมันจะแว่นแว่นมันจะดังผิดปกติจากรถทั่วทั่วไป
อ่า
อ่าทีนี้ก็
เรียก
เรียกมาตรวจ
อ่า
โดยใช้เครื่องมือ
อ๋อ
ครับ
ครั้งแรกแสดงว่าสิ่งที่มอเตอร์ไซค์เจอกันคือหนวกหูก่อนเสียงมันดังตำรวจแล้วตำรวจเข้าหูแล้ว
ครับ ครับ
โบก
ครับ
โบกเสร็จทำไงต่อฮะโดยหลัก
ก็
จับเลยไหมอ้าวเฮ้ยดูท่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยท่อน่าจะผิดใบสั่ง
อย่างอย่าง อย่างถ้าถ้าปกติ ถ้าปกติมาจากโรงงานโดยที่ไม่เดียดดัดแปลงสภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะยังไม่จับ
อ่าอ่า อืม อ๋อ
นะครับ
ดูอย่างนี้อ่ะสมมตินะฮะคันนี้เลยเนี่ยนะฮะไม่ใช่คันของพวกเขานะฮะ
อ่า ครับ
อย่างนี้ผิดไหมเอาดูด้วยตาเปล่าก่อนตำรวจรู้ไหมว่าผิดไหม อ่ะขออนุญาตอ่า
ถ้าถ้าถ้าให้ผมมองตัวนี้นะ ถ้าในส่วนที่ผมไม่ได้จับในเสียง
ยังไม่จับเครื่องมือ
ครับยังไม่จับเครื่องมือ
รู้ไหมผิดไหม
ผิดครับ
รู้เลยเหรอฮะ
ครับ
ผิดตรงไหน
ตัวนี้ครับ
อ่ะอันนี้คือ
ที่เหยียบ
โอ้โหนี่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว Bigbike เชิญทางนี้นะฮะอ่ะทางนี้คือที่เหยียบผิดตรงไหนฮะ อ่ะเชิญนะ
เป็นการดัดแปลงสภาพนะครับ
ผิดตรงไหน อ่ะนี่ไง
อ่าตัวนี้ตัวนี้ต้องมียางหุ้ม
โอ้โห
อ่าปกติมันจะมียางหุ้ม
นี่ อ่ะขออนุญาตนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ผิดถ้าตำรวจเจอ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นยางหุ้มอย่างนี้
อ่าเดี๋ยว
ที่เหยียบอ่ะไม่เป็นไรฮะอ่ะดูตรงนี้ก่อน
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่รถส่วนใหญ่มาตรฐาน
มาตรฐานมันมียางหุ้มเนี่ยทำให้มันฝืด
ครับ
แล้วก็ ไม่เกิดอันตราย
อ่าที่ที่มียางหุ้มคือ
อ๋อ
คือไม่ให้เกิดอันตรายนะครับเวลา
อ่า
ล้มอะไรกันแล้วแต่มันจะมียางยิ้มนิ่ม
อันนี้คือเข้าข่ายเขียนใบสั่งได้แล้ว
คืออยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าที่ตำรวจ
นี่ไง แต่อย่างนี้ถ้า
นะถ้าเขาถ้าเขาว่ากล่าวตักเตือนก็ได้นะครับ
เชิญเชิญ อ่า
อย่างนี้นะครับ
รถส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า
อย่างนี้นะครับ
อ่า
คือ
รุ่นนี้อันนี้ผมไม่ได้เอามานะคันนี้ไม่ได้เอามาอ่า
อ่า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 เข้าใจ
ทีนี้ อันเนี้ย standard โรงงาน คันนี้เพิ่งวิ่งไปประมาณ
อ๋ออ่ะอันนี้คือของคุณละ
ประมาณพันกิโลนะครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็ standard โรงงานของคาวาซากิครับ
อ่าเดี๋ยวช้าๆนะฮะอันคันนี้คือของคนที่ขี่ Bigbike อ่ะขออนุญาตอ่ะกล้องจับฮะเดี๋ยวจะได้ทันก็ที่เหยียบเหมือนกันอ่าวันนี้ดูไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนนะฮะมันก็เหมือนกับคันสีเขียวอย่างนี้ก็ผิดอีกนะฮะถ้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะตำรวจ
อ่ะ ครับ
ปกติทั่วไปมันจะมียางหุ้มแต่ที่นี่ที่มาจากโรงงานใช่ไหมครับ
อ่า
ตัวนี้มาจากโรงงาน
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่โรงงานพี่ใช่ครับ
อันนี้มาจากโรงงานครับ
เหมือนกันครับสองคันนี้ไม่จากโรงงานหมดเลย
คันนี้คันนี้เนี่ยคันนี้เนี่ย
อ่า
เปลี่ยนอย่างเดียวเลยคือสายเบรก
อ่ากำลังเอาที่เหยียบก่อนเพราะสังคมคราวนี้ได้เห็นชัดแล้วตำรวจบอกคันนี้ผิดคันนี้กำลังจะบอกว่าไอ้ตรงนี้มาจากโรงงานมันก็เหมือนกันอ่ะตำรวจผิดไหมฮะถ้าอย่างนี้ จะทำยังไงล่ะฮะ
ตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ตัวปกติโดยทั่วไปที่มาตรฐานของ ตรงโรงงานคือมีจะมียางหุ้มด้วยอันนี้ผม
มียางหุ้มไหมจริงๆมียางหุ้มมาไหม
อ่ามียางหุ้มไหม ปกติมันจะมียางหุ้มนะ
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่มีไม่มีน่าเป็นรุ่นเก่าครับพี่
น่าจะเป็นรุ่นเก่าครับแล้วนั่นคือเป็นพวกรถผู้หญิงครับเดี๋ยว
อ่า
รุ่นใหม่ไม่มี
นี้ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มี
รถรถใหญ่ก็
อ๋อ
ไม่มีแล้วครับ
มียางหุ้มนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ่ะเชิญทางนี้ฮะกำลังจะบอกนี่แหละอันนี้คืออันหนึ่งนะฮะผู้กำกับดุลพินิจตำรวจแล้วเห็นไหมฮะมาจากถูกต้องไม่มียางหุ้มตำรวจเจอเองอย่าบอกอย่างนี้ผิดแต่ไอ้ทางนี้ก็บอกก็ของถูกก็มันมาอย่างเงี้ยอ่ะผู้กำกับทำไงดีฮะเวลาชาวบ้านเจอดุลพินิจตำรวจไม่เหมือนกันแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ต้องดูมาตรฐานของผู้ผลิต
อ่า ครับ
แล้วก็ต้องคุยกับขนส่ง
อืม
ที่ออกใบอนุญาต เพราะต้องมีการตรวจสอบต้องผ่านม
อืม
เอ่อ
มอกมาตรฐานอุตสาหกรรม
มก ครับ
อืม
ต้องผ่านครับ
แต่ถ้าอย่างนี้อ่าสมมตินะฮะ ตำรวจต้องเจอผมสมมติ
เพราะว่าประเด็นอย่างที่บอกยกตัวอย่างเนี่ยเป็นประเด็นปลีกย่อย
อ่า แต่มันมีคนโทษนะฮะด้วยความเคารพท่านผู้กำกับแต่คนเจอกันเยอะไงฮะไอ้ปีกย่อยวันนี้ก็เลยอยากให้สังคมตอบสิ่งที่ชาวบ้านเขาเจอกันเยอะๆอย่างกรณีแบบนี้อ่ะถ้าเป็นพี่
มันมี
คือ
พี่เจอพี่ทำไง
ใน ในส่วนนี้ จะไม่ใช่สาระสำคัญที่จะตำรวจตำรวจต้องมาจับ
อ๋อ อ่าอ่า
เพราะว่าถ้าไม่เกิดการล้มแต่ส่วนใหญ่ที่ตำรวจ
อ่า อ่าเชิญเชิญหันหน้าทางนี้อ่าเชิญยังไงฮะ
อ่า ส่วนใหญ่ที่ตำรวจจับนะครับถ้าไปเปลี่ยนแปลงกระจกนะครับหนึ่งกระจก
อ่า อ๋อ อ่า
อ่าหรือไม่มีกระจกไม่มีปัญหาถ้าไม่มีกระจก
อืม
นี่ก็ถือว่าอุปกรณ์ไม่สมบูรณ์ครับอ่า
อันนี้โดน อ่า อ่า
ลักษณะนี้จะโดน
ด้วยความเคารพนะฮะตำรวจทั้งสองข้างบางคนบอก
ครับ
กลัวเหลือเกินบางทีตำรวจเอาทุกอย่างอะถ้ามันผิดนิดผิดหน่อยก็ใบสั่งแล้ว
ครับ
ก็นี่ไงฮะที่คนเขากลัว
ผมว่ากลัวเกินเหตุไปหรือเปล่าครับกลัวเกินเหตุ
อ๋อ
อ่า
ไปหรือเปล่า
อย่ามากลัวเกินเหตุ
ครับกลัว
วันหลังพี่ไป
อ่า
เกินเหตุ
ซ้อนท้ายผมเนี่ยแต่งชุด
อ่า
เอางี้
ตำรวจ
ผมมองว่าตรงอุปกรณ์ส่วนควบก็ส่วนหนึ่ง
เชิญอ่า
ครับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วด้วยตัวเขาที่มองภาพเนี่ย
ครับ
ความปลอดภัยที่เรามองหลักๆสวมหมวก
อ๋ออะไรที่ความปลอดภัย
กันน็อกหรือเปล่า
อ่า
อันนี้แน่นอนล่ะ
ไอสภาพรถอ่ะขอนี้ฮะเสียงที่เราคุยกันอย่างนี้มองปุ๊บรู้เลยไหมฮะอ่ะคุณพี่ตำรวจรู้ไหมว่าผิดท่อเอามองที่ตาเปล่าก่อนรู้ไหม
อ่า ถ้าท่อรถพวก Bigbike มันจะเป็นมาอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ่า
อ่าจะเป็นมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
อ่า
อันนี้แต่ถ้าเสียงมันดังผ่านหูปุ๊บอันนี้ขอเรียกตรวจขออนุญาตเรียกตรวจยังไงฮะอ่ะเช่นมันต้องห้ามเกิน
การขอเรียกตรวจ ห้ามเกินกฎหมายกฎหมายห้ามเกิน
อ่า ห้ามเกิน
เก้าสิบห้าเดซิเบล
เก้าสิบห้าเอาเวลาทดสอบทำไงอ่ะเช่น
อ่า เวลาทดสอบก็คือ
อ่าขออนุญาตหยิบมาหน่อยฮะทำยังไงฮะ
อ่า ตั้งตั้งตัวนี้นะครับ
อ่า
เอ่อ
ห้าเมตร
ไม่เกินจากท่อเนี่ยครับครึ่ง
อ่า
ห้า
ห้าสิบเซนติเมตรครับ
ห้าสิบเซน
รู้สึกว่าเขาจะมีไอ้ตัวนี้ใช่ไหมอ่านี่เขาเรียกอะไรฮะ
ครับ ตัวนี้ อ่าเครื่องวัดอ่าไม้ไม้เขาเรียกว่าไม้วัดไม่เกินสี่ห้าองศานะครับตามนี้นะครับตัวนี้ห้าสิบเซนนะครับส่วนสูงก็เท่ากับท่อไอเสีย
เครื่องวัดอ่ายังไงฮะ อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่า
ครับแล้วไงฮะแล้วเราเปิดเครื่อง
ครับ
แล้วคันเร่ง
คันเร่งถ้า
อ่าอย่างนี้เปิดแล้วยังไงฮะเครื่องมันจะวัดเลยใช่ไหมฮะ
เครื่องเครื่องจะวัดเลยนะครับตัวนั้นคือ
กล้องเดี๋ยวขยับเข้ามาตรงไอ้ที่ตัววัดเนี่ยฮะกล้องเราขยับเข้ามาหน่อยอ่า
เราต้องเร่งประมาณครึ่งหนึ่งของเครื่อง
อ๋อครึ่งหนึ่งของเครื่อง
เครื่องหนึ่งความเร็วรอบของเครื่องยนต์
นี่ครึ่งนึงครับ
แปดพันแปดพัน
อ่า
อ่าอย่างนี้คือ เกิน
ครับ
อันนี้คือเกิน
ครับคือในอันนี้มองในนี้นี่มันเกินอยู่แล้ว
เกินอยู่แล้วเมื่อกี้เห็นแล้วร้อยกว่า
ครับ
ไอ้อย่างนี้คือ
แต่ทีนี้แต่ทีนี้คือที่ที่มันเกินเยอะๆเพราะอะไรไอ้ไอ้เนี้ย
เชิญ
มันก้อง
เออมันกล้องมันมันเลยให้เกิน
อ๋อมันกล้องใช่ไหมฮะอ่า
ต้องเป็นที่โล่ง
อ่าแต่ว่าต้องต้องดูข้างนอกอ่าตัว
อ่า
ต้องเป็นที่โล่งเพราะมันมีเสียงสะท้อนจากฝาผนัง
นี้เกิน อ่าที่โล่ง อ่า
อ๋ออ่าเพราะคันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะคันนี้เนี่ยทีมงานเราเตรียมมาเรายอมรับตรงๆว่าเราเตรียมคันผิดมาให้เลยเออเพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือยังไงมันก็ผิด
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะเสียงยังไงมันก็เกินแต่กรณีนี้อันนี้ของผู้ร่วมรายการของเราเนี่ยนะฮะอันนี้ท่อประเด็นมันมีอันนึงนะฮะเดี๋ยวท่านผู้กำกับช่วยตอบผมหน่อยแล้วสุดท้ายแล้วมันมีตัวที่เขาเรียกว่าคุมระดับเสียง
ครับ
Silencer Silencer
Silencer
เขาเรียกอะไรนะฮะ
Silencer
Silencer
silencer มันจะติดตรงไหน
ติดตรงข้างในครับผม
ตรงอ๋อสมมติจะติด
คือคันนี้ถอดไป
มันถอดถอดก็ออกได้
คันนี้ถอดไปแล้ว
คือตรงนี้ฮะผู้กำกับถ้าติดเข้าไปเนี่ยคือเสียงจากท่อที่มันจะดัง
เงียบ จากร้อยกว่าก็เป็นประมาณสักแปดสิบกว่า
คือถูกต้องเลย
เจ็ด ใช่ใช่
แต่ประเด็นที่เรากำลังถามคือสมมติถ้าติดตัวนี้นะฮะจากท่อที่มันผิดกฎหมายท่อมันผิดกฎหมายแต่เราติดไอ้ตัวควบคุมเสียงเข้าไปปุ๊บ อย่างเงี้ยจับไหมทั้งที่เสียงมันไม่เกินแล้วนะฮะ
อันนี้เราคุยกันเรื่องเสียง
อ่าถูกต้องฮะ
ถูกไหม
อ่า
เราก็วัดจากเสียง ถ้าเสียงไม่เกินมันก็
อ๋อ
ไม่จับ
ถือว่าผ่าน
ไม่จับอ่าแต่ถ้าจะกลัวไหมฮะถ้าจะเล่นเรื่องดัดแปลงสภาพอีก
นั่นแหละ
อ่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้มากกว่าครับว่า
คือคืออ่ะ เชิญเชิญอ่ะยังไงฮะยังไง
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่า
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราจะเจอกันเนี่ยคือว่าเฮ้ยไม่ถืออะไรมาเลย เอาละกูโดนละ
อ่า
ดัดแปลงสภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือกำลังจะบอกสมมติ
ท่อเปลี่ยนท่ออีกทีครับ
สมมติท่อผิดแต่มันมีเครื่องควบคุมเสียงอยู่ถ้าตำรวจทางผู้กำกับบอกเสียงไม่เกินคุณไม่ผิดแต่ที่นี่กลัวอีกบอกเดี๋ยวก็มามองท่อผิดอีก
ถูก
อ๋อ สุดท้ายทำไงดีฮะผู้กำกับ
ก็อย่างที่บอกว่าการทำงานของเจ้าที่เนี่ย
อ่า อืม
เราใช้หลักรัฐศาสตร์นะครับ
ครับ
เพราะนั้น โดยภาพรวมนะฮะ
อืม
ถ้าเราเจตนาบริสุทธิ์ใจนะครับ
อืม
และเราไม่
อืม
ได้ไปแปลงสภาพอะไรมากมายเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจให้ความยุติธรรม
ให้ความยุติธรรม
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางครั้งก็
อ่า
ว่ากล่าวให้ไปแก้ไขกันได้
อ่า
นะครับ
อ่าครับ
อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ
อ่า ดุลพินิจของตำรวจกลัวหญิงไหมตอนนี้ถ้าฟังวันนี้เพราะวันนี้เราแค่ยกนะฮะไอ้ที่รองเท้าเนี่ยดุลพินิจของตำรวจวันนี้ที่เจอกันแบบไม่ได้เตรียมกันมาเลย เชิญฮะอ่ะคุณตำรวจว่าไงฮะกำลังจะบอกว่า
ก็ส่วนใหญ่อย่างนี้เขาก็ไม่ได้จับกัน
อืม ไม่จับ
ครับ
อ่า
เพราะว่าไม่ได้มองถึงตรงนั้นเท่าไหร่
อืมอืม
นะไม่ได้มองถึงตรงนั้นส่วนใหญ่ก็จะมองความปลอดภัยก็คือหนึ่งกระจกสองหมวก
อ่า อ่า อ่า
อ่าตัวนี้เขาไม่ได้ค่อยมองกันหรอก
ไฟท้ายไฟ
อ่าไฟ
ไฟท้าย
เลี้ยว
ไฟร้ายไฟเลี้ยวพวกนี้ต้องมีครบแค่นั้นเองครับ
อ๋อ ร้านเขาดัดแปลงสภาพไหมฮะเรื่องไฟ
อ่า
ตัดครับ แต่ว่ามีอยู่แต่ว่าเล็กกว่า
เอา
แต่ว่าสว่างเหมือนเดิมครับ
อ่า อ๋อเออไฟนี่ดูยังไงฮะอ่ะท่านผู้กำกับ
คือ
อ่ะอย่างนี้
ผมพูดตรงนะถ้าถ้าไม่ใช่คนในวงการผมก็ดูยากครับ
เชิญ อ๋อดูยาก
ยาก
ครับผม
ใช่ครับ
ยิ่งตำรวจไม่ใช่อยู่ในวงการด้วย
ดูยากครับ ไม่ใช่ ต้องเป็นตำรวจที่ขี่ Bigbike ถึงจะรู้
อ๋อแต่ถ้าไม่
คือถ้าเหยียบแล้วมีไฟเบรก
ใช่มีไฟครบอ่า
มีไฟใช้ได้
เปิดไฟหน้า
ใช่ถูกต้อง
มีไฟ
แล้ว
อ๋อ
ใช้ได้
มีไฟใช้ได้
ใช้ได้
อ่าไฟเลี้ยวไฟเบรกมีใช้ได้ก็
อ๋อ
ไฟไฟเลี้ยวไม่
ก็ใช้ได้
ใช้ได้
ไม่โดนส่วนใหญ่ไม่โดน
ครับ
ไม่โดน
ไม่โดน
อ่า
โดน
ส่วนใหญ่จะโดนหลอดไฟหรี่
ถ้าถ้า ก็คือถ้าไม่มีเสียงแตกผ้าอะไรด้วยเวลา
อ่าอ่า
เหยียบเบรกแล้วมีเสียงนะน่าจะผิด
อ่ะเดี๋ยวเชิญตรงนี้ฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญขอบคุณนะฮะขอบพระคุณครับขอบพระคุณฮะ
ครับครับครับ